ขึ้นชื่อว่าเป็นพรานใช่ว่าจะรอบรู้แค่เรื่องของป่าและสัตว์หรืออาวุธเท่านั้น ส่วนใหญ่แล้วต้องรู้เรื่องวิชาอาคมและพิธีกรรมต่างๆที่ต้องปฏิบัติสืบต่อๆกันมาเมื่อเข้าไปเหยียบย่ำล่วงเกินไม่ว่าจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาหรือสถานที่ต่างๆด้วย จะได้ไม่มีภัยอันตรายอะไรมาย่ำกายได้แถมยังจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในผืนป่าแห่งนั้นๆคอยเอ็นดูป้องกันภัยอันตรายต่างๆแก่พรานผู้นั้นด้วยดงอาถรรพ์ป่าตะเคียนที่อยู่ใจกลางป่าลึกทางภาคเหนือพรานส่วนใหญ่ในพื้นที่นั้นมักจะได้ยินมาจากพรานรุ่นเก่าๆเล่าให้ฟังอยู่เสมอว่าต่างก็เข้าไปพบเจอกันมาแล้วด้วยตัวเองแต่ที่รอดกลับมาได้กลับไม่มีใครจำได้ว่าดงอาถรรพ์แห่งนั้นอยู่ที่ใดเพราะเมื่อมีใครหลงเข้าไปแล้วก็จะไม่มีใครรู้ตัวเมื่อหลุดรอดกลับมาอีกทีดงอาถรรพ์นั่นก็หายวับไปเสียเฉยๆ ราวกับว่าหลุดเข้าไปในเมืองลับแลอย่างไงอย่างนั้นแต่ว่าดงอาถรรพ์แห่งนั้นมันไม่ได้สวยงามหรือมีแต่หญิงสาวเหมือนเมืองลับแลที่เคยได้ยินมาหากแต่ว่ามันจะมืดก็ไม่มืดจะสว่างก็ไม่สว่างอึมครึมดูบรรยากาศน่าสยดสยองเสียมากกว่าเพราะขึ้นชื่อว่าดงตะเคียนแล้วย่อมน่ากลัวอย่างไม่ต้องสงสัยนั่นก็คือสถานที่แห่งนั้นต้องมีผีดุแถมยังเป็นผีสาวเสียด้วย นอกจากผีนางตะเคียนในดงอาถรรพ์นั่นแล้วก็ยังมีอีกอย่างที่น่ากลัวไม่แพ้กันนั่นก็คือเรื่องของเสือสมิงจากคำบอกเล่าของพรานรุ่นเก่าๆหากว่าบรรยากาศรอบๆตัวเริ่มแปลกๆให้รีบหันหลังกลับทันทีเพราะว่าบริเวณนั้นได้เหยียบย่ำเข้าไปในเขตป่าอาถรรพ์นั่นแล้วมันจะเปลี่ยนไปในพริบตาหากว่ายังมัวรีรอทำอะไรไม่ถูกก็เลยเป็นที่รู้กันดีในหมู่พรานรุ่นหลังๆจนไม่มีใครกล้าหลงเข้าไปในดงตะเคียนหรือว่ากลางป่าลึกแถบนั้นอีกเลยเมื่อวันเวลาผ่านไปความเชื่อก็เริ่มเลือนลางไปด้วยเมื่อห่างเหินกับการที่มีคนหลงเข้าไปมันก็เหมือนว่าเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าที่เอาไว้หลอกพรานต่างถิ่นไม่ให้เข้าไปล่าสัตว์ที่อยู่ใจกลางป่าลึกเพราะว่าป่าแถบบริเวณนั้นมีสัตว์ป่าหากินอยู่มากมายอาจเกรงว่าจะเป็นการเข้าไปแย่งกันล่าหรือไม่ก็เกรงว่าสัตว์ป่าจะสูญพันธุ์ไปเสียมากกว่าหากว่ามีพรานเข้าไปล่ากันเอามากๆก็เลยมีทั้งคนที่เชื่อและไม่ค่อยเชื่อเรื่องดงตะเคียนอาถรรพ์ลึกลับนั่นเพราะไม่เคยมีใครพบเห็นต้นตะเคียนแม้แต่ต้นเดียวในผืนป่าแห่งนั้นเช่นเดียวกันกับตาเมฆพรานรุ่นใหญ่ที่ก็ไม่ต่างไปจากพรานรุ่นลูกรุ่นหลานที่ตนเองก็เคยได้ยินได้ฟังมาจากพรานเก่าพรานแก่มาก่อนพรานรุ่นหลังๆพวกนั้นแต่ก็ไม่ค่อยจะเชื่อมากนัก ตาเมฆแกหากินโดยการเป็นพรานมาทั้งชีวิตก่อนที่จะหันเหไปทำไร่ทำสวนได้ไม่ถึงปี นานๆทีก็ยังเข้าป่าไปล่าสัตว์บ้าง ช่วงที่เป็นพรานก็เคยเข้าไปล่าสัตว์มาแล้วเกือบทั่วทั้งผืนป่า แต่ก็ไม่เคยพบเจอหรือว่าหลงเข้าไปที่ดงตะเคียนอย่างที่เคยได้ยินมาก่อน จะด้วยดวงหรือว่าอะไร หรือว่ามีอะไรคอยช่วยเหลือ หรือแม้แต่เรื่องที่เคยได้ยินมาพวกนั้น มันไม่มีจริงก็สุดจะเดาได้ จนเมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตในไร่ในสวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มีเวลาเข้าไปในป่าล่าสัตว์อีกเหมือนที่ผ่านมา แต่แม้ว่าจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องดงตะเคียนมากนัก แต่ทุกครั้งที่เหยียบย่ำเข้าไปในผืนป่าตาเมฆแกก็ได้ทำตามที่พรานรุ่นเก่ารุ่นแก่ได้พร่ำสอนเอาไว้ไม่เคยขาด แม้แต่ครั้งเดียว ไม่ว่าจะเป็นการขอขมาเปิดป่า หรือใช้วิชาอาคมป้องกันตัวป้องกันภัยอันตรายต่างๆ เพื่อไม่ให้เป็นการประมาทผิดพลาดเพียงพล้ำในภายหลังได้ อาจจะเป็นด้วยเหตุนี้ที่แกไม่เคยพบเจอกับเหตุการณ์แปลกๆมากนัก นอกจากเสียงลึกลับที่ได้ยินได้ฟังอยู่บ่อยๆเป็นประจำตอนอยู่ในผืนป่าเท่านั้น เมื่อเดินดิ่งเข้าป่าลึกไปเรื่อยๆ เหมือนทุกครั้งก็ไม่ได้คิดอะไรถึงเรื่องนั้น เพราะหากว่าจะเจอจริงๆก็คงจะเจอมานานแล้ว เมื่อเห็นว่าเข้าป่าลึกไปมากแล้ว จึงหาที่เหมาะๆพอที่จะมัดห้างได้ ใกล้กับร่องรอยของสัตว์ป่าที่เห็นอยู่มากมาย ก็หมายเอาบริเวณนั้นเป็นที่ดักยิงสัตว์ป่า ตามร่องทางเดินของสัตว์ป่าที่ทิ้งร่องรอยเอาไว้มากมายหลายชนิดด้วยกัน ไปถึงและมัดห้างเสร็จก็เป็นช่วงบ่ายๆ อีกนานกว่าจะค่ำ แกได้นั่งมองสำรวจไปทั่ว ก็ยังไม่ได้ยินหรือว่าเห็นสัตว์ป่าผ่านไปผ่านมาแต่อย่างใด ก็คงต้องรอให้ค่ำซะก่อน จึงได้พักสายตาสักครู่ ไม่ได้รีบร้อนอะไร แต่ก็ไม่ถึงกับหลับ เมื่อรู้สึกตัวก็ตอนที่มีเสียงร้องเรียกอยู่ใต้นั่งห้าง มองลงไปด้านล่างก็รู้สึกแปลกใจ ก็เพราะว่าเห็นหญิงสาวไม่รู้ว่ามาจากไหน ทั้งที่ไม่เคยพบเห็นสาวที่ไหนมาก่อนที่อยู่กลางป่าลึกแบบนั้น แถมช่วงเวลานั้นก็ใกล้จะโผล่เพเข้าไปแล้วด้วย ลืมสังเกตรอบๆตัวว่าขณะนั้นป่าได้เปลี่ยนไปแล้ว จากเดิมที่เข้าไปถึง กว่าจะรู้ตัวเอาก็ตอนที่หญิงสาวร้องบอกว่าให้ระวังงูที่อยู่บนต้นไม้ เมื่อหันขึ้นไปมองก็ต้องตกใจ เพราะว่ามีงูเหลือมตัวใหญ่เท่าท่อนสูงกำลังจะฉกลงมาจากยอดไม้ คว้าปืนได้ก็ยิงใส่เข้าไปทันที แต่เหมือนมันไม่ได้รู้สึกอะไร สุดท้ายจึงต้องตัดสินใจพุ่งตัว กระโจนหนีลงไปด้านล่าง ขืนชักช้าคงต้องถูกงูเหลือมขนาดยักษ์นั่นเขมือบเข้าไปเป็นอาหารว่างเป็นแน่ ร่างแกลอยละลิ้วตกลงไปที่พื้นเสียงดังตุบ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดหรือว่าบาดเจ็บอะไร แม้ว่านั่งห้างจะมีความสูงเกือบสิบเมตร มองขึ้นไปถึงได้รู้ว่าต้นไม้ที่ตนเองขึ้นไปมัดห้างอยู่ก็คือต้นตะเคียนนั่นเอง เห็นงูเหลือมยักษ์กำลังเลื้อยลงมา จึงต้องรีบวิ่งหนีสุดชีวิตอีกครั้ง มองไปทิศไหนทางไหน ก็เห็นว่ามีแต่ต้นตะเคียนเต็มไปหมด ลืมนึกไปว่าหญิงสาวที่เห็นนั่นหายตัวไปไหนแล้ว ท่าทางคงจะเป็นนางตะเคียนที่อาจจะอยู่ในต้นไม้ต้นนั้น หรือไม่ก็ต้นใดต้นหนึ่ง เพราะว่าเห็นมีแต่ต้นตะเคียนเต็มไปหมด เมื่อเห็นว่าหนีมาไกลมากพอแล้ว จึงได้หยุดวิ่ง บรรยากาศในดงป่าตะเคียนนั่น จะว่ามืดก็ไม่มืด จะว่าสว่างก็ไม่สว่างเสียทีเดียว ไม่รู้ตัวว่าหลงเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ นางตะเคียนนางนั้นก็คงจะไม่ได้ดุร้ายเหมือนที่เคยได้ยินมาไม่อย่างนั้นคงไม่มาเตือนจนรอดตายมาได้แต่แม้ว่าจะสว่างแบบนั้นก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วงเวลามืดค่ำลงแล้วแกก็เลยรีบหาท่อนไม้มาก่อกองไฟขึ้นเพื่อป้องกันภัยอันตรายจากสัตว์ป่าแทนเพราะยังไงเสียสัตว์ป่าก็ยังกลัวไฟอยู่ไม่ต้องเสี่ยงปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ให้งูเหลือมเขมือบเป็นอาหารหรือไม่ก็อาจจะเจอกับนางตะเคียนดุร้ายซ้ำเข้าไปอีก โดยที่ไม่รู้ด้วยว่าวิชาอาคมจะช่วยอะไรได้หรือไม่เพราะขนาดกระสุนปืนยังไม่สามารถจะทำอะไรงูเหลือมนั่นได้อาจจะเป็นเพราะความอาถรรพ์ของดงตะเคียนแห่งนั้นก็เลยทำให้วิชาอาคมทำอะไรได้ไม่ถนัดมากนัก แสงไฟจากกองไฟที่นอกจากจะกันสัตว์ป่าได้แล้ว มันก็ยังเป็นจุดสนใจให้มีสัตว์ป่าเข้ามาดูด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น ตาเมฆแกได้ใช้วิชาอาคมที่มีกำดินขึ้นมาบริกรรมคาถาอาคมหว่านออกไปรอบๆกองไฟและที่บริเวณที่แกอยู่เพื่อป้องกันอันตรายที่ไม่รู้ว่าจะได้ผลมากแค่ไหนเพราะนางตะเคียนยังสามารถเข้าไปในเขตอาคม ที่แกได้หว่านอาคมเอาไว้รอบต้นไม้ที่แกมัดห่างไว้ได้เลยแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไร ล้วงเอากระสุนที่มีอยู่ในย่ามทั้งหมดออกมาบริกรรมคาถาอาคมกำกับไว้ด้วยเพราะสังเกตว่ารอบๆตัวเริ่มมีดวงตาสะท้อนกับแสงไฟที่เห็นอยู่หลายคู่ดูไม่ออกว่ามันเป็นดวงตาของสัตว์อะไรบ้างเมื่อผ่านไปจนถึงช่วงดึกก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรกล้าเข้ามาใกล้แต่มันก็ยังไม่ยอมไปไหนเช่นกันเชื่อว่าอาคมของแกก็คงจะป้องกันอะไรไว้ได้บ้างไม่มากก็น้อยก็เลยรู้สึกว่ามีความปลอดภัยขึ้นมาบ้างระหว่างที่มองสำรวจและระวังตัวไปด้วยจู่ๆก็มีเสียงถามดังขึ้นมาจากด้านหลังว่าขอเข้าไปใกล้กองไฟด้วยได้หรือไม่เพราะว่ายิ่งดึกในป่าตะเคียนยิ่งรู้สึกมีความเย็นๆมากยิ่งขึ้นตาเมฆเองก็ยังไม่ทันได้ตั้งหลักว่าจะมีคนอาศัยอยู่ในดงตะเคียนแห่งนั้นด้วยแกรีบคว้าปืนหันขวับไปทางด้านหลังทันทีกับเห็นว่าเป็นพระชรารูปหนึ่งท่าทางจะเป็นพระธุดงค์ที่หลงเข้ามาเหมือนกันกับแกแต่ไม่พบว่ามีอัฐบริขารอะไรติดไม้ติดมือมาด้วย ดึกมากขนาดนั้นถ้าไม่จำวัดก็น่าจะเข้าสมาธิบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่แต่กลับออกมาเดินอยู่กลางดึกโดยที่ไม่ได้เกรงกลัวภัยอันตรายอะไรจากสัตว์ป่าเลยแม้แต่น้อยเมื่อพระชราเดินเข้ามาใกล้เหมือนรอคำตอบจากตาเมฆอยู่ เพราะเห็นว่าแกถือปืนจ้องไม่ละสายตาจนตาเมฆยอมหันปากกระบอกปืนออกและนิมนต์พระรูปนั้นเข้ามาพระรูปนั้นจึงเดินเข้ามาท่าทางดูระแวงระแวงตาเมฆเช่นเดียวกันอ้อมกองไฟเป็นนั่งยองๆอยู่อีกฝั่งหนึ่งตาเมฆแกคิดในใจว่าพระรูปนี้ท่าทางจะไม่ค่อยสำรวมมากนักเพราะทำท่าทางนั่งยงโยยงยกอยู่แบบนั้นทั้งคู่ไม่ได้พูดคุยอะไรกันเหมือนต่างก็ระแวงกันและกันอยู่ จู่ๆก็มีร่างของนางตะเคียนนางเดิมปรากฏตัวขึ้นมาอีกแต่ไม่ยอมเข้าไปใกล้กองไฟซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมชาติของวิญญาณสายตาจับจ้องมองไปที่พระชรารูปนั้นเหมือนจะไม่ชอบใจนักแต่กับตาเมฆแกเข้าใจว่านางตะเคียนคงจะไม่มีพิษมีภัยอะไรกับแกเพราะนางเคยช่วยชีวิตแกมาแล้วแต่ไม่เข้าใจว่าพระรูปนั้นกับนางตะเคียนดูเหมือนจะไม่ค่อยพอใจกันนักก็เลยทำให้รู้สึกแปลกใจนิดหน่อยอาจจะเป็นเพราะว่านางตะเคียนกลัวพระกลับเป็นได้ก็เลยไม่คิดว่าจะมีเรื่องร้ายๆอะไรเกิดขึ้นเพราะคงจะไม่มีใครกล้าเข้ามาในเขตอาคมของแกได้อีกไม่มีใครเอ่ยปากพูดกับใครผ่านไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ยังเป็นอยู่แบบนั้นจนตาเมฆลืมเรื่องของเสือสมิงที่เคยได้ยินมาเสียสนิท จนเมื่อมีแสงจันทร์เริ่มสาดส่องลงมาบ้างแล้ว พอแสงจันทร์กระทบเข้ากับร่างของพระชรารูปนั้นเข้าจู่ๆดวงตาของพระชรารูปนั้นก็เปลี่ยนไปเป็นสีเหลืองอำพันใบหน้าเริ่มเปลี่ยนไปพร้อมๆกับสภาพร่างกายที่ขยายใหญ่ขึ้นจนมีลักษณะคล้ายๆกับเสือตาเมฆรู้สึกตกใจแต่เหมือนว่าพระชรารูปนั้นจะยังไม่รู้สึกตัวเองก็เลยถูกตาเมฆคว้าปืนยิงใส่เข้าไปก่อนเพราะเห็นว่าคงจะไม่ใช่คนแน่แล้วกระสุนที่ลงอาคมไว้ประทะเข้ากับกลางหน้าอกจนหงายหลังพึง ร่างที่พลิกกลับขึ้นมามันกลับกลายไปเป็นเสือสมิงไปแล้ว พระรูปนี้นี่เองที่คงจะเป็นเสือสมิงตามที่เคยได้ยินมากระสุนอาคมทำได้เพียงแค่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นมันจ้องตาเมฆตาเขม็งเหมือนกระหายเหยื่อทั้งที่กลางหน้าอกก็ยังมีเลือดหยดติ๋งๆอยู่เหมือนไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลยและเหมือนไม่ได้เกรงกลัวกระสุนอาคมเสียด้วยซ้ำร่างของนางตะเคียนที่เห็นว่าเป็นหญิงสาวสวยงามดวงตาก็เริ่มจะแดงฉานน่ากลัวร้องสั่งให้ตาเมฆยิงซ้ำเข้าไปอีก จนตาเมฆลนลานรีบคว้ากระสุนยัดใส่เข้าไปเตรียมจะยิงใส่เข้าไปที่ร่างเสือสมิงนั่นแต่นางตะเคียนก็พุ่งเข้าใส่เสือสมิงนั่นซะก่อนก็เลยกลัวว่ากระสุนอาจจะถูกนางตะเคียนเข้าให้แต่ดูแล้วนางตะเคียนคงจะสู้แรงของเสือสมิงนั่นไม่ไหวถึงได้ร้องสั่งให้ตาเมฆยิงซ้ำเข้าไปอีกจนตาเมฆตัดสินใจยิงใส่เข้าไปโดยที่ไม่รู้ว่าจะถูกใครเพราะเมื่อกระสุนพุ่งเข้าใส่ร่างของทั้งสองก็กระเด็นออกไปพร้อมกันแต่จู่ๆก็เห็นนางตะเคียนคว้ามับเข้าที่ลำคอของเสือสมิงบีบรัดไว้แน่นจนมันอ้าปากร้องลั่นกระสุนอีกนัดไม่ได้ถูกนางตะเคียนหากแต่ว่ามันเจาะเข้ากลางแสกหน้าเสือสมิงนั่นเต็มๆและเหมือนว่ากระสุนอาคมจะทำให้เสือสมิงนั่นมันอ่อนแรงลงจนถูกนางตะเคียนค่อมล่างรัดคอเอาไว้แน่นดวงตาของมันเริ่มเหลือกถลนดิ้นทุรนทุรายเหมือนหายใจไม่ออกไม่นานมากนัก ก็เห็นว่ามันแน่นิ่งแล้วก็ขาดใจตายคามือของนางตะเคียนนั่นเอง จู่ๆผืนป่าก็เปลี่ยนสภาพไปในพริบตาแสงจันทร์ที่สาดส่องสว่างไปทั่วไม่มีต้นตะเคียนหลงเหลือให้เห็นแม้แต่ต้นเดียว ร่างนางตะเคียนหายไปเหลือแต่ร่างของพระชรารูปนั้นที่นอนตายอยู่ใกล้ๆในสภาพที่ดวงตาถลนอ้าปากค้างลิ้นจุกปากที่กลางแสกหน้ากับกลางหน้าอกยังมีร่องรอยของรูกระสุนปืนอยู่ด้วยบ่งบอกว่าพระชรารูปนี้นี่เองที่เป็นเสือสมิงตามคำเล่าลือคงจะหลงเข้าไปอยู่ในดงตะเคียนนานมากแล้วจนกลายไปเป็นเสือสมิง อาจจะเกิดจากการที่หาอาหารไม่ได้ก็เลยจับสัตว์ป่าหรือพรานที่หลงเข้าไปกินนั่นเอง ที่นางตะเคียนทำอะไรไม่ได้ก็คงเพราะว่าเป็นพระชรารูปนี้มีวิชาอาคมแต่พอถูกกระสุนอาคมเข้าไปก็เลยทำให้มันสิ้นฤทธิ์ไปด้วยเพราะแม้ว่าจะยังเป็นพระแต่ก็กลายเป็นเดรัจฉานไปแล้วนั่นเองที่แปลกอีกอย่างก็คือตาเมฆกลับได้รับความช่วยเหลือจากนางตะเคียนที่คิดว่าคงจะน่ากลัวตามที่เคยได้ยินมาเสียมากกว่ากลับไม่ได้เป็นเช่นนั้นแม้แต่น้อยหากว่ามีใครหลงเข้าไปอีกคงจะไม่มีใครพบเจอกับอันตรายหรือเสือสมิงอีกแต่ใครจะรอดกลับออกมาจากป่าอาถรรพ์นั่นได้หรือไม่ก็แล้วแต่บุญวาสนาของใครของมันนั่นละ ผู้ที่มีจิตแก่กล้าและพลังจิตสูงส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแต่พระป่าสายปฏิบัติหรือพระธุดงค์เท่านั้นที่ฝึกจิตบำเพ็ญเพียรภาวนาเป็นหลักมากกว่าจะไปเคร่งศึกษาพระธรรมในพระคัมภีร์เหมือนกับพระสงฆ์ตามวัดในตัวเมืองทั่วๆไปกับฆราวาสก็อาจจะมีบ้างที่ชอบปฏิบัติธรรมบำเพ็ญภาวนาจนจิตมีพลังสมาธิสูงก็มีอยู่หลายคนไม่รวมผู้ที่ฝึกจิตด้วยตำราคาถาอาคมที่มีอยู่ทั่วๆไปนั่นอาจจะไม่ได้เข้มขังเท่ากับจิตของผู้ที่ปฏิบัติธรรมมากนักคนพวกนั้นก็เลยไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับพระสายปฏิบัติยังไงเสียก็คงจะสู้จิตที่ปฏิบัติมาอย่างลุ่มลึกไม่ได้อยู่ดีสำหรับพระป่าที่ปฏิบัติจนได้อภิญญาและจิตหลงติดอยู่ภายในรูปอภิญญาไม่ไปไหนเลยก็มีเช่นเดียวกันหลวงพ่อสุนเป็นพระสายเดียวกันกับพระอาจารย์ล้อมหลังจากที่ได้รับการสั่งสอนแนะนำไปจากหลวงพ่อพระอาจารย์เดียวกันซึ่งเป็นพระอาจารย์ใหญ่ก็ได้แยกย้ายกันออกไปปฏิบัติอยู่ตามสถานที่ต่างๆตั้งแต่ที่ยังเป็นพระหนุ่มตามความชอบของตนเองก็คือการออกธุดงควัตรไม่ว่าจะเป็นผืนป่าที่อยู่ในภูมิภาคไหนของประเทศตามที่สายพระป่าปฏิบัติต่อๆกันมาหรือแม้แต่เลยข้ามฝั่งข้ามประเทศก็ไปกันมาหมดแล้วและหลวงพ่อสุนยังเคยได้ร่ำเรียนวิชาอาคมมาจากอาจารย์สายฆราวาสอีกหลายคนที่ธุดงค์ผ่านไปจนสุดท้ายก็ได้พบเจอกันอีกครั้งกับพระอาจารย์ล้อมหลังจากสิบห้าพรรษาผ่านไปในผืนป่าทางภาคอีสานในสมัยก่อนซึ่งในสมัยนั้นยังเป็นผืนป่าอยู่มากมายและเป็นที่ที่พระป่าสายปฏิบัติบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่แถบนั้นกันมากพระอาจารย์ล้อมท่านเป็นพระที่ไม่ค่อยจะพูดจา ซึ่งผิดกับหลวงพ่อสุนที่มีอะไรก็จะพูดจะบอกจนหมดสิ้นไม่มีอะไรต้องปิดบังแม้แต่เรื่องการฝึกจิตภาวนาของตนเองที่ได้มาซึ่งอภิญญาอภินิหารที่เกิดจากการบำเพ็ญเพียรที่พระป่าสายปฏิบัติทั่วๆไปไม่ค่อยแสดงให้ใครได้เห็นแม้จะเป็นพระด้วยกันก็ตามเพราะนั่นมันเป็นผลพวงที่ได้จากสมาธิซึ่งเป็นกิเลสไม่ใช่ทางหลุดพ้นตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์แต่พระทุกรูปที่ได้เสวนาธรรมกับหลวงพ่อสุนก็ไม่มีท่านใดขัดหรือแสดงสิ่งที่ตนปฏิบัติได้เช่นเดียวกันให้ดูซึ่งในหมู่พระป่าจะยังรู้กันได้ด้วยญาณบารมีที่สูงกว่านั้นอยู่แล้วแต่สำหรับหลวงพ่อสุนกลับหลงติดอยู่แค่รูปญาณอภิญญาที่ใช้ร่วมกับคาถาอาคมที่ร่ำเรียนมาเท่านั้นจิตก็เลยไม่พัฒนาไปไหนมากนักด้วยเหตุนั้นหลวงพ่อสุนท่านก็คิดว่าคงจะไม่มีใครปฏิบัติได้ถึงขั้นที่ท่านปฏิบัติได้ ก็เลยชอบจะคอยพร่ำสอนแนะนำพระรูปอื่นๆที่พบเจอแลกเปลี่ยนธรรมะกันเป็นประจำ ไม่เว้นแม้แต่พระอาจารย์ล้อมที่เป็นศิษย์อาจารย์เดียวกัน ครั้งที่ไปพบเจอกันโดยบังเอิญกลางป่า หลังจากที่ได้สนทนาธรรมทักทายกันอยู่พอสมควรแล้ว หลวงพ่อสุนก็ไม่ลืมถามเรื่องอภิญญากับพระอาจารย์ล้อมด้วยแต่พระอาจารย์ล้อมท่านก็ตอบเพียงแค่ไม่ได้อะไรติดมาเลยจากการฝึกบำเพ็ญเพียรปฏิบัติภาวนามาอย่างเคร่งครัดได้แค่จิตที่สงบและมีปัญญาเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเมื่อได้รับฟังคำตอบจากพระอาจารย์ล้อมก็ยิ่งเหมือนจะทำให้หลวงพ่อสุนตะขิดตะขวางใจเหมือนกับพระอาจารย์ล้อมจะแกล้งต่อว่าตนเองว่าปัญญาไม่เกิดก็เลยคิดว่าพระอาจารย์ล้อมก็คงจะได้อภิญญาเช่นเดียวกันกับตนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมากน้อยแค่ไหนส่วนตนเองนั้นนอกจากอภิญญาที่ได้มาแล้วจากการบำเพ็ญเพียรก็ยังมีวิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาด้วยเช่นเดียวกันจึงเกิดความคิดที่อยากจะลองดีกับพระอาจารย์ล้อมที่เป็นศิษย์ร่วมสำนักพระอาจารย์เดียวกันดูสักตั้งว่าการฝึกบำเพ็ญเพียรภาวนาของท่านไปถึงไหนแล้วบ้างหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานรวมสิบห้าพรรษาพระอาจารย์ล้อมท่านรับรู้ได้ด้วยญาณขั้นสูงว่าหลวงพ่อสุนคิดอะไรอยู่ บ่ายแก่ๆของวันนั้นพระทั้งสองรูปก็ได้แยกย้ายกันไปคนละทิศละทางไปหาที่ปักกฎของตนเอง ไกลกันออกไปหลายกิโลเมตรกลางป่าคนละด้านตกค่ำฟ้ามืดไปไม่ทันเท่าไหร่หลวงพ่อสุนก็ลองวิชาอาคมที่ตนเองนั้นร่ำเรียนมากับพระอาจารย์ล้อมก่อนเลย ด้วยการปลุกผีป่าและส่งไปรบกวนว่าจิตของพระอาจารย์ล้อมจะนิ่งมากแค่ไหนแต่ทว่าผีป่าที่ปลุกขึ้นมาด้วยวิชาอาคมกลับไม่ยอมไปไหนดันลอยไปลอยมาแลบลิ้นปิ่นตาอยู่รอบๆหลวงพ่อสุนนั่นเอง ไล่ให้ไปหาพระอาจารย์ล้อมยังไงก็ไม่ไป จนเกิดความโมโห หลวงพ่อสุนก็เลยตวาดไล่ออกไปเสียงดังจนผีป่าเกิดอาการหวาดกลัวตกใจ พุ่งพรวดพราดเข้าใส่ร่างของหลวงพ่อสุนซะเองจนถึงกับหงายหลังพึงก่อนที่ผีป่านั่นจะหลุดจากอาคมและหนีไปได้ทำให้หลวงพ่อสุนเกิดอาการโมโหไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งหลักได้ก็เลยลองใช้อภิญญาร่วมกับอาคมที่ร่ำเรียนมาปั้นเทียนขี้ผึ้งขึ้นมาให้เป็นควายธนูและปลุกให้มีชีพเหมือนดังมีชีวิตก่อนที่จะขว้างออกไปหาพระอาจารย์ล้อมตามที่ตั้งใจเพราะคิดว่าพระอาจารย์ล้อมคงจะมีวิชาดีเป็นแน่ผีป่าถึงได้ย้อนกลับพุ่งเข้ามาหาตนเองได้แบบนั้น ทั้งที่ยังไม่ทันไปถึงตัวพระอาจารย์ล้อมเสียด้วยซ้ำจู่ๆควายธนูที่ขว้างสลายออกไปเป็นควันดำๆพุ่งออกไปด้านหน้ากับพุ่งย้อนกลับมาหาหลวงพ่อสุนอีกจนกระทั่งกฎและอัฐบริขารกระเด็นกระจัดกระจายออกไปคนละทิศละทางโชคดีที่หลวงพ่อสุนหลบออกไปซะก่อนและเหมือนจะแก้ลำไม่ทันเพราะควายธนูเตรียมจะพุ่งกลับเข้าใส่อีกครั้งก็เลยแสดงอภิญญาแปลงกายร่างของตนเองไปเป็นเสือลายพาดก่อนพุ่งกระโจนหลบการไล่ขวิดของควายธนูที่สร้างขึ้นมากับมือแทนที่มันจะพุ่งไปหาพระอาจารย์ล้อมตามที่สั่งกับวิ่งไล่ขวิดตนเองแบบเอาเป็นเอาตายสุดท้ายจึงต้องสู้เพื่อจะคลายอาคมออกจากมันให้ได้แต่โดยความว่องไวและดุร้ายของการที่มันเกิดจากวิชาอาคมสุดท้ายหลวงพ่อสุนจำเป็นต้องฆ่าเพื่อที่จะหยุดวิชาอาคมที่กำกับมันได้ด้วยการพุ่งเข้าไปขย่ำที่ลำคอกัดกระชากเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาควายธนูที่เกิดจากวิชาอาคมกลับเหมือนมีเลือดมีเนื้อขึ้นมาและเหมือนว่าจะมีชีวิตจริงๆบาดแผลฉกรรจ์ที่เกิดจากคมเขี้ยวด้วยฤทธิ์จากการแปลงกายเป็นเสือของหลวงพ่อสุนกับเลือดสดๆที่แดงฉานไปทั่วมันกลับทำให้หลวงพ่อสุนตกใจเสียเองจนละคมเขี้ยวออกจากควายธนูนั่นออกไปเพราะตนเองนั้นเป็นพระไม่คิดจะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจริงๆเพราะเพียงแค่อยากจะลองอาคมและอภิญญาของตนเองเท่านั้นยังไงตนก็ยังเป็นพระไม่ได้คิดหมายชีวิตใครถึงตายแต่เวลานั้นหลวงพ่อสุนเองกลับมีความรู้สึกว่าเลือดและเนื้อสดๆของควายธนูกลับมีรสชาติหวานหอมน่าลิ้มลองแบบไม่รู้ตัวเกิดความอยากกินขึ้นมาและยิ่งมีความรู้สึกเหมือนว่าตนนั้นได้กลายเป็นเสือเข้าแล้วจริงๆยิ่งถ้าได้กินเนื้อสดๆเข้าไปคงได้กลายเป็นเสือสมิงเป็นเสียแน่แต่ช่วงเวลานั้นก็ไม่อาจจะยับยั้งชั่งใจของตนเองได้กระโจนพุ่งเข้าไปขย่ำควายธนูที่ยืนท้าทายด้วยความกระหายกัดฉีกเนื้อหนังควายธนูกินเข้าไปแบบไม่ทันยั้งคิดราวกับว่าอดอยากมาเนิ่นนานลืมเรื่องจะลองอภิญญากับพระอาจารย์ล้อมไปเสียสนิท จู่ๆร่างควายธนูที่เกิดจากอาคมก็สลายหายไปเสียเฉยๆต่อหน้าต่อตาแต่สายตากลับเหลือบไปเห็นพระอาจารย์ล้อมนั่งอยู่ในกฎ จุดเดียวกันกับที่หลวงพ่อสุนท่านปักกฎอยู่ ไม่รู้ว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ขณะที่ยังมีความอยากและกระหายเลือดเนื้อทำให้พุ่งเข้าใส่ไม้จะขย่ำพระอาจารย์ล้อมที่อยู่ในกฎ แต่ว่าร่างพระอาจารย์ล้อมกลับหายไปอีกกลายเป็นร่างของหลวงพ่อสุนเสียเองเท่านั้นแหละก็ทำให้หลวงพ่อสุนได้สติกลับคืนมาอีกครั้งเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นจนสะดุ้งหงายหลังผึ่งลงไปก่อนจะรีบลุกขึ้นมาสำรวจตัวเองจนทั่วก็ยังเห็นว่าตนเองนั้นยังเป็นร่างของคนอยู่และยังอยู่ในกฎเช่นเดิมหันกลับไปทางด้านหลังก็เห็นพระอาจารย์ล้อมท่านนั่งนิ่งอยู่ในกฎที่ปักกฎอยู่ใกล้ๆกันนั่นเองรู้สึกแปลกใจโดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นโดยซ้ำทั้งที่ก็เห็นพระอาจารย์ล้อมนั้นแยกทางกันไปคนละทางแล้วเมื่อช่วงบ่ายแต่ทำไมถึงยังคงกลับมาอยู่ที่เดียวกันได้ไม่กล้าถามออกไปว่าเกิดอะไรขึ้นทำได้แค่เพียงสงบนิ่งหลับตาเข้าสมาธิทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด จนพอจะเข้าใจว่าอภิญญาและวิชาอาคมที่ตนนั้นมีเทียบไม่ได้เลยกับจิตที่ว่างเปล่าลุ่มลึกที่มีอภินิหารขั้นสูงได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรด้วยซ้ำ ก็ไม่มีอะไรจะสามารถมาแผ่วพานได้แม้แต่น้อยคงจะเหมือนกับพระอาจารย์ล้อมนั่นเองและเข้าใจว่าพระอาจารย์ล้อมก็คงจะบำเพ็ญเพียรภาวนาจนเลยคำว่าอภิญญาไปไกลมากแล้วถึงขั้นที่ท่านบอกว่าทำให้จิตสงบและเกิดเป็นปัญญามากขึ้นในขณะที่ตนเองยังหลงติดอยู่แต่ในที่เดิมไม่ไปไหนพระอาจารย์ล้อมท่านไม่ได้แสดงอะไรให้ดูแม้แต่น้อยแต่กลับทำให้หลวงพ่อสุนคิดได้ด้วยตัวเองเพราะเกรงว่าอาจจะเป็นการสอนสั่งเนื่องจากว่าเป็นศิษย์พระอาจารย์และรุ่นเดียวกันยามวิกาลของค่ำคืนนั้นนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรภาวนาไปจนถึงฟ้าสางก่อนที่จะเก็บอัฐบริขารและแยกย้ายกันออกไปบำเพ็ญเพียรภาวนาต่อไป หลวงพ่อสุนจึงได้หันไปบำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างไม่ลดละแม้จะตามหลังพระรูปอื่นๆไปมากก็ตามแต่ก็ยังไม่สายที่จะละทิ้งสิ่งที่ตนนั้นหลงทางมาเนิ่นนานหากไม่ใช่พระอาจารย์ล้อมที่เห็นว่าเป็นศิษย์ร่วมพระอาจารย์เดียวกันตนเองก็อาจจะกลายเป็นเสือสมิงไปจริงๆเสียเป็นแน่แล้ว